สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพิเศษครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แบ่งปันพระสมเด็จเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แบ่งปันบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์หนึ่งกันเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> อ่า นี่ครับ องค์ที่หนึ่งครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่าพี่ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวดูองค์แรกนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ โอ้โห พระนี่เนื้อแห้งเนื้อเก่ามากเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูเนื้อครับพี่นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆวัดระฆังนะครับ โอ้โห ดูมวลสารครับ ซุ้มหดตัวยุบตัวเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ ตามกติกานะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนถามคนแรก ถ้าถามแล้วไม่มีตกลงคำว่าปิดก็ไม่มีโอกาสนะครับ ถามแล้วต้องรีบตัดสินใจนะครับ เอาไม่เอาต้อง อปิดไว้ก่อนนะครับนะ เอาไม่เอาต้องปิดไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคครับพี่นะครับ นี่ เนื้อหาเก่าถึงยุคแน่นอนครับพี่นะครับ มวลสารชัดเจนครับ มีเนื้อพระซุ้มกอผงสุพรรณ นะครับ แร่รัตนชาตินะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ดูครับ โอ้โห ดูเนื้อครับ สวยๆครับ เนื้อเก่าเนื้อแห้งสวยงามมากเลยนะครับ องค์นี้ นะครับ พี่ๆนะครับ ใครไวใครได้นะครับ องค์นี้ครับนี่ นะครับ ใครไวใครได้ครับ องค์นี้ครับ ห้าร้อยบาทครับพี่ องค์แรกครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ สวยมากครับพี่นะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อครับ โอ้โห เนื้อข้างในนี่ขึ้นผนึกเป็นไตเลยนะครับ นี่ครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ ภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ฐานคมมากเลยครับพี่นะครับ ฐานล่องนะครับ ชั้นนี้คือฐานเป็นสันคมมากเลยนะครับ นี่ครับ ภาพไม่ชัดขออภัยนะครับพี่ๆนะครับ โอ้โหดูครับเนื้อมวลสารสวยๆนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่ตรงนี้ครับ เกศทะลุซุ้มครับพี่โอ้โหดูครับ ครับมองเห็นเหมือนเป็นลายนิ้วมือเลยครับพี่ด้านหลังครับ นี่ครับมีรอยแยะเห็นไหมครับที่ผมเคยบอกครับ ตามขอบเห็นไหมครับจะมีรอยแยะนะครับ อ่านี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆ นี่ครับนี่เป็นรอยปาดนะครับรอยปาดด้วยตอกเวลาตัดปีกนะครับตัดข้างนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับ ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่เวลาเขาปั๊มพระนะครับ อ่าเวลาเขาปั๊มพระเขาก็จะปั๊มปึ๊กออกมาเลยนะครับมันก็จะไม่เป็นร่องเฉียงๆแบบนี้นะครับ มันจะเป็นร่องตรงๆอย่างนี้นะครับอ่านี่ครับ ดูครับอันนี้เป็นร่องเฉียงนะครับเป็นการ ปาดด้วย อ่าพวก เศษตอกเศษอะไรเนี่ยครับเนี่ยปาดลงไปนะครับเห็นไหม นี่ครับเวลาตัดพระนะครับ นี่ตัดปุ๊บเขาจะดึงออกตัดปุ๊บเขาดึงออกนะครับมันก็จะเป็นรอยยืดออกไปเนี่ยครับ นี่ครับ นี่สวยๆเลยครับเบอร์สองนะครับ ต่อมาเบอร์สามนะครับเบอร์สามตรงนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหดูเนื้อครับพี่ๆนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ รอยแยะรอยยืดนะครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับเบอร์ที่สามนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สี่นะครับ เบอร์ที่สี่เป็น ลงรักลงชาตินะครับ นี่ลงรักลงชาติเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ สวยมากครับองค์ลงรักลงชาตินะครับเนื้อหาเก่ามากเลยพี่นะครับ นี่เนื้อเก่าถึงยุคนะครับองค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้าเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ เจ ดี วัดระฆังนะครับ เป็น เจ ดี เล็กนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ เจ ดี เล็กวัดระฆังมีลักเก่ามาด้วยนะครับ ดูเนื้อพระซุ้มกอนะครับมวลสารดูความ แห้งความตึงของพระนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่ามากๆเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยครับองค์นี้ครับ ดูง่ายมากเลยครับ นี่ครับมวลสารยุบตัวหดตัวเลยครับพี่นะเจดีเล็กวัดระฆังนะครับดูง่ายๆเลยครับพี่องค์นี้ อ่านี่ดูง่ายๆเลยครับองค์นี้ครับ หมายเลขห้านะต่อมาหมายเลขหกนะครับ นี่หมายเลขหกนะครับ โอ้โหดูเนื้อครับ สวยมากครับอันนี้ดูครับด้านหลังครับ เป็นรอยปาดแบบนี้เลยนะครับ ภาพไม่ชัดขออภัยนะครับพี่ นี่ครับ ภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ มัวตานะเนี่ยผมอะ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่หกนะครับองค์นี้ครับองค์ที่หกนะครับ เก่ามากเลยครับพี่นะด้านหลังนี่เป็นรอยเขาเรียกรอย อะไรรอยกาบหมากหรือรอยอะไรเขาเนี่ยรอยปาดเขาเนี่ยพี่นะนี่ครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับองค์ที่เจ็ดเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นเนื้อยุคต้นนะครับพี่นะเป็นพายุคต้นนะครับดูเนื้อครับโอ้โห เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับใครไวใครได้นะครับพี่นะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับตามกติกาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ถามคนแรกหรือเปล่านะครับ ก็ใครที่ ตกลงปิดก่อนก็คือได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาการดูใน YouTube ก็ดูเท่ากันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่า จบจากรูปนะครับจบจากรูปเลยนะครับจบจากวิดีโอเลยนะครับ นะครับไม่ต้องไปขอรูปเพิ่มตรงเพิ่มเติมอะไรนะครับ นี่ครับ บางคนนี่แบบ ดูพระสมเด็จเก่งๆนี่ดูจบจากวิดีโอได้เลยนะพี่นะ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับองค์ที่แปดนี่เห็นไหมครับ สวยๆเลยครับพี่โอ้โหดูครับเนื้อนี่พี่ดูเนื้อดิ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ โอ้โหดูครับ นี่สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ โหมวลสารชัดเจนเลยพี่ดูครับมวลสารเยอะนะครับซุ้มหดตัวเลยครับ สวยมากครับเนื้อองค์นี้นะครับ นี่องค์ที่แปดนะครับองค์ที่แปด นะครับมียุบมีย่อมีย่นนะครับเห็นไหม ดูเนื้อครับพี่ สวยงามครับพี่ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ นี่นะครับพิมพ์สองหน้าแบบกลับกลับหัวด้วยนะครับ นี่ครับดูเนื้อครับโอ้โหดูเนื้อดิขึ้นผนึกเลยเห็นไหมครับพี่ นะครับเนื้อขึ้นผนึกเลยเห็นไหมครับนี่เก่า ถึงยุคนะครับขึ้นผนึกเลยครับเห็นไหม เนี่ยเนื้อที่แก่น้ำมันตังอิ้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยส่องไปในเงาขึ้นผนึกเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเห็นไหมยุบตัวหดตัวเลยครับ นี่ครับเห็นไหมพวกว่านดอกไม้พวกอะไรเนี่ยครับเนี่ย โอ้โหสวยๆเลยครับพี่ๆองค์นี้ครับ โอ้โหเนื้อเป็นไตเลยนะ เนื้อเกาะผนึกเป็นไตเป็นก้อนนะครับด้านในนะ นี่ สวยสวย สวยมากครับองค์ที่เก้านะครับต่อมาองค์ที่สิบนะครับ เป็นสมเด็จ หลังนิ้ว นะครับหลังเขาเรียกว่า หลังรอยนิ้วแบบนี้นะครับ นี่เป็นรอยนิ้วนะครับรอยกดจากสมเด็จโตนะครับ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วโหแล้วเนื้อเก่าจัดมากเลยนะครับ เนื้อพระจัดมากครับพี่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่เนื้อพระจัดนะครับองค์นี้ครับ หมายเลขสิบนะครับองค์นี้ครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับ นะครับสวยมากเลยนะครับพี่องค์นี้ครับ นะครับสวยมากนะครับ นี่ครับ รอยกดนะครับเห็นไหมครับ นี่ หลังรอยนิ้วนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหดูครับพี่แต่ละองค์ครับพี่ สวยๆครับพี่ดูครับนี่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหเก่าๆเลยครับพี่นะครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับพี่ นะครับเก่ามากครับพี่ องค์นี้เก่ามากนะครับ นี่ครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่นะครับโหดูเนื้อมวลสารนะครับ โหสวยๆเลยครับ นี่ครับดูครับ โอ้โห นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบสองนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ โอ้โหดูครับพี่ ดูครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับ นี่เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับหายากมากนะครับบอกเลยว่า ถ้าเป็นบางขุนพรหมเนี่ยหายากนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับเห็นไหมครับ นี่มีคราบกุคราบไข่ขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย คราบไข่คราบกุขึ้นนะครับ เนื้อจะฟูๆหน่อยนะครับบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับเห็นไหมพวกคราบกุคราบไข่ขึ้นเลยเห็นไหม ต่อมาองค์ที่สิบสามนะครับ นี่เป็นฐานแซมนะครับอกล่องวัดระฆังนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหดูเนื้อครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เก่ามาก ครับพี่ดูครับเก่ามากๆเลยครับพี่นะครับฐานแซมองค์นี้นะครับ อย่าพลาดเลยครับพี่นะครับบอกไว้เลยนะครับองค์นี้ถือว่าดีมากเลยครับพี่นี่ครับ อ่าถ้าใครเชื่อผมได้ของดีแน่นะครับหมายเลขสิบสามนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบสี่ครับพี่นะครับ อันนี้ฐานแซมหูปะบ่าครับพี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์อกตันนะอกตันฐานแซมหูปะบ่าหายากมากครับพี่พิมพ์นี้ ดูครับโอ้โห นี่ครับ องค์พระสวยเนื้อหาเก่าถึงยุคครับพี่นะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่นะครับมีคราบเหมือนคราบคล้ายๆคราบลักเก่าบางๆนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับพี่องค์นี้ครับโอ้โห ดูเนื้อครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเห็นไหมครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยครับ นี่ครับหมายเลขสิบ สิบสี่นะครับต่อมาสิบห้านะครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับองค์นี้ครับหมายเลขสิบห้านะครับ นี่ครับอกล่องนะครับโอ้โหเนื้อนี่เก่าจัดเนื้อมันจัดเลยครับพี่ดูครับ นี่เนื้อมันจัดเลยครับพิมพ์ลุงพุทธนะพี่นะองค์นี้ครับ นี่นะครับ โอ้โหสวยๆเลยครับ นี่ครับพิมพ์ลุงพุทธนะ นี่ครับดูครับ เนื้อสวยๆเลยพี่ๆดูครับ อ่าพิมพ์ลุงพุทธนะครับ โอ้โหดูมวลสารยุบตัวเนี่ยเห็นไหมพี่ นี่เป็นพวกเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ยเนื้อเปลือกหอยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังสังขยานะครับเนี่ยโอ้โห นะครับสิบห้านะครับต่อมาสิบหกนะครับสิบหกนี่ครับ ดูครับโอ้โหดูเนื้อครับพี่ เนื้อเก่าจัดถึงยุคนะครับพี่นะ นะครับเนื้อเก่าจัดถึงยุคนะครับ นี่ครับให้ภาพมันฟ้องเลยครับดูครับ ความเก่าความสวยนะครับดูกันเอานะครับ นี่ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่ครับดูเนื้อครับโอ้โห เก่าขึ้นผนึกเลยครับพี่ดูครับนี่ หมายเลขสิบหกนะครับ นี่ครับดูมวลสารครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่ครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหเนื้อครับ เนื้อเก่าๆเลยครับพี่ๆดูครับ นี่ครับหมายเลข สิบเจ็ดนะครับตรงนี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ พิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่ๆนะครับ โอ้โหดูครับ ยุบตัวหดตัวเห็นไหมครับ นี่นะครับสวยๆนะครับหลังสังขยาเลยหลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะ ต่อมาหมายเลขสิบแปดนะครับ นี่ครับ ดูมวลสารครับ ดูมวลสารนะครับ สวยๆเลยครับหมายเลขสิบแปดนะครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารสุดยอดเลยสุดสวยเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับดูเนื้อครับโอ้โห นี่ครับ นี่เนื้อเปลือกหอยเห็นไหมครับ มวลสารเม็ดดำเม็ดแดงขึ้นเลยครับพี่นะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับต่อมาหมายเลขสิบเก้านะครับ เลขสิบเก้านะครับดูครับโอ้โหดูเนื้อครับ เนื้อสวยเนื้อเก่ามากเลยครับ นี่ครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ นี่ครับ ดูมวลสารครับ นี่ครับดูครับมีรอยยุบรอยย่นนะครับ ต่อมาหมายเลขยี่สิบเป็นพิมพ์พายคู่นะครับพี่นะ เป็นสมเด็จคู่นะครับ นี่พี่ดูเนื้อนะครับโอ้โหดูครับเนื้อเป็นไตเลยนะด้านในนี่ เนื้อเก่าผนึกเลยนะครับด้านในนะครับ นี่ครับ นี่มวลสารนะครับ นี่ครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบนะครับโอ้โหเราดูด้านหลังยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยพี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่มวลสารวัดระฆังครับเนี่ยนะ โอ้โหหลังนี่ สวยจัดเลยพี่ด้านหลังนี่ยังปึ๊กเลยพี่นะ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ